อ่ะใส่รองเท้ายังไง อ๋อให้แม่ใส่ให้ อ่ะใส่รองเท้าใช่ไหม อ๋อไปไหนอะไปดูแตงโม ทำยังไงแม่ใส่เสร็จแล้วทำยังไงคะแม่ใส่เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งอยู่ไหนนู่นนู่นอีกข้างอยู่นู่น เห็นเปล่า หยิบให้ถูกข้างนะโอ้เก่งจังเลยจ้าเอามามามาเอามาให้แม่เร็วมาใส่อีกข้างนึง มา มา เอาจิมาให้แม่ใส่เร็ว ไปไหนแล้วลูกแล้วอีกข้างนึงไม่ให้แม่ใส่เหรอ มานั่งก่อนนั่งให้ดี นั่งก่อน นั่งก่อนเร็ว นั่งก่อนสิ <laughs> นั่งก่อนลูกแล้วมันจะใส่ยังไงอะหนูนั่งก่อนลูกนั่งก่อน นั่ง อ่ะอีกข้างหนึ่งใส่อีกข้างหนึ่ง อ่ะอีกข้างหนึ่งเอาอีกข้างหนึ่งนะ อันนั้นใส่แล้ววะใส่ข้างซ้ายสิ อันนั้นใส่แล้วเอาใส่ข้างซ้ายเออ ใส่ข้างซ้าย อ่ะยกเท้ามา อ่ะแม่ใส่ให้เสร็จแล้วทำยังไงลูกขอบคุณค่าหรือยัง ขอบคุณค่าแล้วไปไหน ดูแตงโมอ่ะขอบคุณค่าก่อนเร็วเร็วขอบคุณค่าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณค่ะ <laughs>